ทำการทดลองได้นะคะ แล้วเขาค้นพบว่าหมาที่ เอาฉบับย่อๆแล้วกันแบบ simplify โดยไม่ได้ไปเล่ารายละเอียดของการทดลองเนี่ยนะคะ มันมาจากการที่ศึกษาน้องหมาเนี่ยแล้วค้นพบว่าหมากลุ่มที่ถูกช็อตไฟฟ้าอยู่อะที่พื้นมันมีเหมือนเขาออกแบบการทดลองให้มีการช็อตไฟฟ้าที่พื้น หมาที่ เกิดการช็อตไฟฟ้าแล้วมีปุ่มเหมือนมีอันนึงที่เขาไปกดแล้วมันหยุดได้มันหยุดการช็อตได้กับหมาอีกกลุ่มนึงที่ กดอะไรก็ไม่หยุดทั้งนั้นฉันยังคงโดนช็อตต่อไปอ่ะหมากลุ่มที่สองที่ถูกช็อตต่อไปเนี่ยมันเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นว่าฉันไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของฉันได้ไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตได้ฉันก็ต้องโดนช็อตยอมจำนนต่อไปแล้วเชื่อไหมว่าพอเอาหมากลุ่มนี้ไปทำการทดลองต่อ เขาแค่ต้องก้าวข้ามจากกล่องนั้นไปอีกกล่องนึงอ่ะเขาก็จะไม่ถูกช็อตละ ซึ่งหมากลุ่มแรกอ่ะก็ทำแบบนั้นก็เลยตัวเองก็เลยรอดจากการถูกช็อตแต่หมากลุ่มที่สองอ่ะมันเหมือนเข็ดแล้วมันเรียนรู้มาว่าแบบ มันบอกตัวเองแล้วมันสร้างความเชื่อให้กับตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นว่า ฉันไม่สามารถเลือก ผลลัพธ์ในชีวิตฉันได้ฉันต้องจำนนต่อชะตากรรมฉันถูกช็อตต่อไปได้แล้วมันก็นอนอยู่ตรงนั้นปล่อยตัวเองให้ถูกช็อตต่อไปนะคะเพียงแค่ถ้าก้าวแค่เล็กๆไปแค่กล่องถัดไปก็ไม่โดนแล้วแต่มันไม่ทำนึกออกไหมคะและเนี่ยแหละเขาเรียกไอ้ปรากฏการณ์นี้ว่า learn helplessness คือไปเรียนรู้มาว่าตัวเองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นั่นก็คือต้องจำนนต่อชะตากรรมของตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นะคะซึ่งจะบอกว่ามนุษย์เราก็ไม่ต่างกับน้องหมาเหล่านั้นเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเคยถูกเลี้ยงมา แบบถูกบังคับให้ทำนั่นทำนี่ให้เลือกสิ่งต่างๆในชีวิตเราไม่ได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็อาจจะโตมาแล้วมีไอ้สิ่งนี้อยู่กับตัวเราก็คือ learn helplessness นะคะ ก็อันนั้นคืออีกมุมหนึ่งที่อธิบายแล้วว่าทำไมเราถึงทนอยู่ใน อะไรที่มันไม่ใช่นะคะแล้วไม่เดินออกมาเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ไม่ว่าจะรูปแบบอะไรก็ตามนะคะ ให้เราจงกล้าหาญถึงแม้เราจะกลัวก็ตามจะบอกว่าคนที่เดินออกมาไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัวนะคะแต่เพราะว่าเขารู้ไงว่าการอยู่มันไม่ใช่คำตอบของชีวิตนะคะแล้วก็รู้ว่าการเดินออกมามันจะมีข้อดียังไงแล้วก็โฟกัสกับข้อดีตรงนั้น แล้วก็รู้ว่าเนี่ยแหละมันเหมือนเวลาที่เรามี เรียกว่าอะไรนะ จะบอกว่า North Star หรือ North Star เนี่ยมันคือแบบ life purpose ของเราใช่ไหมแต่เมื่อไม่ใช่แค่เรารู้เรามีดาวเหนือของเราหรือว่า North Star ของเราแต่ว่าเรารู้ว่าเราคือใครเรายึดถือใน value ค่านิยม อย่าใช้คำว่าค่านิยมเลยแบบคุณค่าความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้างค่ะ เราก็จะ make decision ต่างๆได้โดยไม่ยากนะใช้คำว่าไม่ยากนะเพราะถ้าเรายึดถือใน value ของเราจริงๆเนี้ยอย่างแบบถ้าเรารู้ชัดเจนเลยว่าเราให้คุณค่ากับ honesty loyalty ความซื่อสัตย์การไม่โกหกความเมตตาจิตอะไรเงี้ยแล้วเราไปอยู่ในที่ที่คนไม่ได้เป็นอย่างนั้นแบบเรารู้เลยว่าเราต้องเดินออกมานะคะ แล้วถ้าคือเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าถ้าคน เขาบอกอย่างนี้ ถ้าเรารู้ value ของตัวเองอะการ make decision ในเรื่องต่างๆในชีวิตจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ แต่นะขอบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะง่ายไปเลยหรอก แต่ว่ามันทำให้เรามีหลักการ framework ในการที่เราจะตัดสินใจว่ากับเรื่องนี้ฉันจะเอาอยัางไง ฉันจะอยู่หรือฉันจะไป ฉันจะออกมา ฉันจะไปต่อไหม ซึ่งอันนี้มันใช้ make decision ในเรื่องของการทำงาน องค์กรที่เราจะทำงานกับเขาจะทำหรือไม่ทำหรือแบบทุกอย่างเลยอะค่ะ พอเรารู้ว่า value เราคืออะไรบ้างนะคะ อย่างน้อย 5-6 อย่างหลักๆของเราเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าอะไรที่มันขัดแย้งเราจะไม่เลือกสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักของเรื่องนี้คือคุณต้องรู้ value ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณรู้ value ของตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ไหน และไม่อยู่ในความสัมพันธ์ไหนนะคะ ฝากไว้กับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เราพบกัน